สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับซึ่งหลังจากสำเร็จการศึกษาไปแล้วก็ก้าวสู่วิชาชีพนะครับตอนนี้เป็น นักแสดงนะครับซีรีส์วายนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับบัณฑิตโอ๊ตนะครับณัฐพงษ์โพขวาน้อยบัณฑิตคณะศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ครับอยู่กับผมตรงนี้สวัสดีครับบัณฑิตโอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้เป็นยังไงความรู้สึกตอนนี้ครับ
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับผมแล้วก็รู้สึกคิดถึงทุกครั้งเลยที่มามหาวิทยาลัยของเรานะครับผมก็คิดถึงคณะคิดถึงมหาวิทยาลัยของเรามากๆเลยครับผม
ครับ เจอเพื่อนๆยังครับ
ก็เจอเรียบร้อยแล้วครับผมก็บางเพื่อนบางคนก็ไม่ได้เข้ารับหรือว่าบางคนก็มาก็ยังรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเพิ่งจบไปเลยเพิ่งจบไปทั้งที่แบบเราจบมาปีกว่าแล้วครับผมก็
อ่า
รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
โอ๊ตนี่วิชาเอกอะไรนะครับที่ตอนตอนช่วงเรียน
อ๋อผมเรียนนิเทศศาสตร์นะครับผมเอกวิทยุโทรทัศน์และก็ภาพยนตร์ครับ
โอ้ครอบคลุมเลย
ใช่ครับผม
แล้วก็ตอนนี้เป็นไงในเรื่องของการทำงาน
อืมตอนนี้นะครับผมผมก็ยังทำงานอยู่ในทางวงการบันเทิงนะครับผมมีทั้งถ่ายแบบแล้วก็ แคสโฆษณาแล้วก็มีซีรีส์ครับผมที่รอให้ติดตามนะครับ
อืม เป็นไงชีวิตของการการทำงานกับ ช่วงชีวิตเรียนนี้แตกต่างกันไหมโอ๊ต
ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแตกต่างเลยก็คือด้วยความที่โอ๊ตเรียนนิเทศศาสตร์มาด้วยครับผมแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่โอ๊ตเรียนมาไม่ว่าจะเป็นทางด้านการพูดการอ่านการเขียนมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตการทำงานของโอ๊ตได้เลยครับผมตั้งแต่โอ๊ตจบมาก็การพูดก็สามารถได้พูดได้จะ
อืม
คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นแล้วก็เราสามารถนำทักษะในการเรียนตอนนั้นนะครับผมมาใช้ในชีวิตจริงของเราในการทำงานของเราในปัจจุบันได้เลยครับผม
ครับซึ่งตอนนี้ก็ได้แสดงใน ละคร เขาเรียกว่าอะไรนะซีรีส์วาย
ซีรีส์ใช่ครับผม
อ่าซึ่งก็เรียกได้ว่า เป็นความฝันด้วยใช่ไหมที่อยากจะเข้ามาในส่วนนี้วงการบันเทิง
ใช่ครับผม
โอ๊ตนี้ รู้สึกว่าไม่ธรรมดาเลยรูปร่างหน้าตาความสูงเท่าไหร่โอ๊ต
โอ๊ตสูงร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับผม
โอ้อะเดี๋ยวเดินมาพูดคุยสักเล็กน้อยนะมุมนี้ด้วย
ได้ครับผม
อ่าโอ๊ตครับแล้วแล้วในในเรื่องของการแสดงพูดถึงหน่อยนะครับผลงานที่ผ่านมาเป็นเป็นเรื่องอะไรบ้าง
อืม ก็ผลงานที่ผ่านมานะครับผมเรื่องล่าสุดเลยก็คือเรื่อง Restarted ครับผมขอรายครั้งได้ไหมนะครับก็เพิ่งจบไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่ายังสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมที่ วี ที วี นะครับ
เพิ่มเติมในในเรื่องของ หลักสูตรนิเทศศาสตร์เราหน่อยนะครับเผื่อว่านักเรียนที่สนใจเข้าศึกษาครับโอ๊ต
ครับผมก็น้องๆคนไหนนะครับผมสนใจเรียนนิเทศศาสตร์นะครับผมทางคณะศิลปศาสตร์ของเรานะครับผมก็ได้เปิดสาขานิเทศศาสตร์นะครับผมให้น้องๆที่สนใจได้เข้ามาศึกษาต่อนะครับผมก็ที่พี่เรียนนะครับผมหลักสูตรที่พี่พี่ที่พี่มี <laughs> ขอโทษครับหลักสูตรที่พี่เรียนในปัจจุบันนะครับผมตอนนี้ก็มีสามหลักสูตรนะครับผมก็คือวารสารศาสตร์แล้วก็
อืม
วิทยุทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์ครับแล้วก็เกี่ยวกับโฆษณาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ครับผมแล้วก็น้องๆคนไหนชอบทางด้านไหนหรือว่าสนใจทางด้านพิเศษก็สามารถเข้ามาศึกษาในคณะของเราแล้วก็สาขานิเทศศาสตร์ได้เลยนะครับ
ครับโอ้ยังไงก็เชิญชวนด้วยกันแล้วกันนะครับที่สำคัญนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ
ใช่ครับ
บัณฑิตโอ๊ตนะครับที่มาพูดคุยนะครับเผื่อว่า ผู้สนใจนะครับแฟนคลับนะครับอยากจะติดตามโอ๊ตมีช่องทางไหนบ้าง
ก็สามารถติดตามได้ใน ไอ จี เลยนะครับผม ไอ จี โอ๊ต โอ๊ตพงศ์ครับผม โอ จุด โอ เอ ที พี โอ เอ็น จี นะครับผมแล้วก็ Facebook โอ๊ตณัฐพงศ์นะครับผมก็สามารถติดตามการเคลื่อนไหวต่างๆได้เลยนะครับผมทางสองช่องทางนี้ครับ
ครับอ่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิต ใหม่นะครับป้ายแดงของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่มาร่วมพูดคุยในครั้งนี้นะครับก็คงเป็นกำลังใจให้โอ๊ตนะครับก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตนะครับชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวนะครับขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตนะครับนี่คือบัณฑิตโอ๊ตณัฐพงษ์โพขวาน้อยนะครับศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขานิเทศศาสตร์ครับขอแสดงความยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับที่นี่มอบนลาไปก่อนนะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ